สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอสบูเกมน้ำมันแคทเกมที่ชื่อว่า Pokemon theta emerald นะครับ หลังจากที่เรานะครับสู้ยิมเสร็จใช่ไหม เดี๋ยว part นี้ครับ เราจะเดินทางไปเอากระเป๋านะที่พ่อแชมเปี้ยนนะเอามาให้มานะ ลุง มาอยู่เลยตรงนี้เอาจะสู้ สู้ก็สู้มา มันเกมมาแหลกๆไงไม่รู้คุณผู้ชมครับ โอเคนะ มา ให้นักคู่นะครับเอาส่งเจ้าเรียวมาครับ เจ้าเรียวยี่สิบเอ็ดนะ ใช้ท่าบริซีครับ อ๋อ หนึ่งฮิต สองฮิตเรียบร้อยครับ ฮิตสองไทม์นะครับ เติมเอสด้วยนะ เรียบร้อย ลุง เป็นไง กระจอกลุงกระจอกครับ เดี๋ยวอันนี้ล่ะ มันยืนเลยตรงนี้ มา รีแบรดนะ เจ้าเรียมา อัดเขาด้วยเมกาเดรนนะ มา มาเรียบร้อย สอง นะดูดแอบสอบมาเองครับ มันดูดพลังชีวิตนั่นแหละ แต่ว่าแรงแอบสอบนะต่อไปครับ วิงกูนนะครับหรือวินกรูนะครับ ไม่ก็วิงอูนะครับตัวแล้วช่างแต่อ่านนะแบบบูลิซิต ปลูกเมล็ดพันธุ์ไว้บนหัวนก กระเจิงกระจายเรียบร้อย ผมอยากได้ที่มันเป็นอะไรนะ เป็นของ สาม ดี เอส ครับ แต่ว่ามันเล่นโทรศัพท์แล้วมันอืดมากเลยนะ ก็เลยมาแค่ของเกมบอย แต่ว่าเกมบอยนี้ครับ มันก็คล้ายๆกับ สาม ดี เอส นั่นแหละครับ ใช้เมกาเดรนนะครับ มา เกมนี้มันเป็นไปตามเวลาด้วยครับถ้าเราเล่นตอนเช้ามันก็เป็นตอนเช้าครับ เล่นกลางคืนก็เป็นกลางคืนนะครับ มันก็เหมือนของ เอ็น ดี เอส นั่นแหละ เรียบร้อย อัพไปได้ยี่สิบสองครับ มิเชลแมนตกใจเหรอว่าจะชนะได้ไงวะ รู้ไหมทำไมผมชนะได้ เพราะผม อาร์ โอ ซี เค ครับ มา มีถ้ำอยู่นี่นะครับ ให้คุยกับคุณลุงคนนี้ครับ อ่า เขาจะให้ท่าแฟลตมานะครับ เอช เอ็ม ห้า ครับ แฟลตคือท่าส่องแสงสว่างไงครับ โอเคลุงดีมาก โอเคเนี่ยครับ เอช เอ็ม แฟลตนะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับ เอช เอ็ม Flash นะครับ ส่องแสงสว่างครับ เอาใส่เจ้านี่ครับ นินคาด้านะครับ แฟลช อะไรท่าเฮดเวนนะครับ แข็งตัว โอเค โอเคนะ ป่ะ โอ้ Escape Rope นะครับ เจ้านี่จะช่วยให้เราหนีได้ครับ โอ้ มีโปเกมอนด้วย วันนี้อารอนนะครับ มา ผมลืมฉีด Repel ครับ มันเป็นของที่ว่าสำคัญอยู่เหมือนกันครับในเกมครับ ซึ่ง Repel นะครับจะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับ ขายอยู่ตามร้านทั่วไปนะครับ มันเป็นของที่ไว้กันโปเกมอนนะครับ Repel นี่เวลาเราวิ่ง ร้อยเก้าใช่ไหม มันก็จะหมดตรงร้อยเก้าครับ ส่วน Super Repel เนี่ย แล้วเราวิ่งอ่ะ มันจะสองร้อยเก้า ส่วน Max Repel สองร้อยห้าสิบนะครับ โอเค ซึ่ง เดี๋ยวจะให้นินคาด้าของเราใช้ท่าแฟลชนะครับ เป็นท่าที่ไว้ส่องในความมืดครับ แฟลช โอเค สว่างขึ้นเยอะเลย ตรงนี้จะมีโปเกบอลอยู่นะครับ โอเค โปเกบอล บ้านเงียบครับ ก็เลยทำเสียงดังได้ครับ ใช่ไหมครับ โอเค โอ้ข้างบนนี่ เอา Repel หมดแล้วเนี่ยพอครบร้อยเก้า Repel จะหมดนะ เราต้องฉีดให้บ่อยๆครับ ซื้อมาเยอะๆเลยครับ อร่อยครับ ไม่ใช่ละ ลุงนี่นะครับ เป็นคนให้ฮิโกซารุเราครับ ธาตุไฟดูไม่เอานะ คุณจะเอาก็ได้นะ Evil Stone นะครับ Evil Stone นะครับ ไป โอเค ขึ้นมา วิ่งมา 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 โอเคนะครับ คุยกับสตีเวนนะครับ โอเค ได้ลิตเตอร์มาแล้วนะครับ เอาให้เขาไปเลย กระเป๋าแบกสัมภาระนะครับ ที เอ็ม สี่สิบเจ็ด นะครับ Steel Wing ครับ ปีกเหล็กไหลครับ โอเค ได้สตีวินในโปเกนาวีด้วยครับ มา ข้างล่างนี่ก็มีตรงนี้ออกเลยนะ เฮียวหมดครับ วิ่งออกไปก็ได้ครับ มาคุยตาครับ แหลกมากเลยอย่างเงี้ย วิ่งออกไปด้วยความแหลก ตัวอะไรแซนนะครับ <coughs> ที่ผมโหลดภาคนี้มานะ มันไม่ใช่ภาค Emerald ธรรมดาครับลืมบอกครับ มันเป็นภาคที่ว่า มีรวมโปเกมอน เอ็กซ์ วาย อยู่ด้วยนะ ดีไม่ดีครับ ตอนที่คุณเห็นนะมันมีของ Sun and Moon ผสมไปด้วยครับ เป็นอะไรที่ถือว่าพูดไอเดียมากครับ run ออกจากประตู โอเคนะครับ แล้วเราสามารถไปเกาะใหม่ได้แล้วนะ โอเค ขอต้อนรับสู่โปเกมอนเซ็นเตอร์เรานำโปเกมอนมาฝากได้ สอง สาม สี่ ห้า โอ้ เรียบร้อย มีแล้ว <coughs> ไป ออกไป โอเคนะ แล้วให้มาคุยกับลุงนี่ใหม่ครับ ก็จะบอกว่าให้เราเลือกไปที่เซลพอร์ตนะครับ ป่ะ นี่จะมีเทรนเนอร์สู้ครับ แต่เลือกสู้กับลุงดีกว่า เพราะมันให้ อี พี เยอะนะ มา ลุงครับ ให้บูเซลมาครับ จัดการด้วยบูริซีครับ บูริซีอีกทีนึง เรียบร้อยครับ ตายเลย สเปียโร่ อืม Quick Attack จัดการมันให้โกลครับ ลดแท็กแล้วครับ Quick Attack เรียบร้อย ร้อยหกสิบ อี พี ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไปต่อเลย เด็กดอกมันไม่ต้องสู้มันครับ อี พี น้อย ตรงนี้เป็นที่ขายยานะครับ โซดาป๊อปนั่นเองครับ ตึ๊ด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  โกลเด้น โกดีนนะครับ มา เมกาเดรน เรียบร้อยครับ ชิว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  มา เจ้าปลาปลาอะไรไม่รู้แหละ ใช้เมกาเดรนนะ เรียบร้อย โอ้สองร้อย อี พี เนี่ย เชลเดอร์ หอย เมกาดรอน อืม เรียบร้อย มาครับจอบรี่ครับ บูริซิต เรียบร้อยซูเปอร์ไปทีครับ ยี่สิบสามแล้วครับเห็นท่าใหม่ครับรีเบรกครับดาบใบไม้ครับ คมดาบคมใบไม้ครับ เอาเดินท่า อืม ท่าอะไรดี Mega Drain ใช้เพิ่มเลือดครับ Quick Attack เอาไว้โจมตีก่อนครับเอา Mega Drain ออกครับ เรียบร้อย ไม่เท่าที่เบสมาแล้วครับ ท่านี้แรงอยู่เหมือนกันนะ ตัวอะไรเอ่ยเป็ดเป็ดน้ำ มารีเบรดฉับ อืออือนี่ ตาย เป็นไงล่ะ หามันตะครับ นี่เป็นธาตุบินกับน้ำครับรีเบรด หนึ่งสองสาม เรียบร้อย ตาย ชนะแล้วครับ นี่ครับเมื่อคุยกับลุงคนนี้จะได้โซดาป๊อปมาอันหนึ่งนะ โอเค ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อไป นี่เราออกมาจากร้านแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูครับลุงคนนี้เนี่ย เขาจะให้พจมะเรามาครับ นี่นะ ปิ๊บรับนะครับ โอเคเขาจะหายไป ผมเล่น speed เลยดีกว่า โอเคครับโปเกมอนเซ็นเตอร์โอ้จะมีแกงควายด้วย ฮัลโหลมา ทางมานับ โอ้เออ วีเดอร์ธาตุหินนะครับ ฮิวฮิวฮิว เรียบร้อยครับถ้ามาคุยกับลุงคนนี้เขาจะให้ชาแมนเดอร์เรามา เรียบร้อยครับชาแมนเดอร์ครับไม่ตั้งครับ ส่วนขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะมีไอเด็กดอกคนหนึ่งครับ อย่างแรกเราต้องผ่านคนนี้ไปก่อน อย่าไปคุยกับมันเลยครับกดออกอย่างเดียวครับ โอเค เอาเด็กดอกยิงเมืองเลยครับลืมลืมลืม โอเคครับ งั้นเดี๋ยว part นี้เนี่ยเราต้องขอจบไปก่อนแค่นี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe หรือกดไลค์กันด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ